สวัสดีเจ้าวันนี้กับข้าวทางเหนือเฮากะมีกุ๊กคนใหม่นะเจ้าอยู่กันมาสิบปีสามปีกำลังมื้อแรกนะเจ้ามื้อแรกนะที่ทำนี่ เปิ้นจะลาบไก่กินเองเนาะไม่อยากก็ลาบทางอีสานบอกให้เป็นเนาะเปิ้นวันนี้เปิ้นจะ ลาบกินเองรสชาติของเปิ้นเนาะ วันนี้เปิ้นก็ทำเอาไก่ไปลวนไป ผัดเฮือคั่วให้สุกก่อนนะเจ้า ไหนไหนดูหน้ากุ๊กดิ
มาผัดเครื่องในใส่หนังซะก่อนนี่หนังไก่นี่
อืม
ผัดให้มันได้ที่ก่อนนี่แล้วค่อยเอาเนื้อมาลงปรุง
อืม
ไฟแห้ง
ลาบไก่เนาะ
ให้มันเย็นซะก่อนเนี่ย
การที่เปิ้นปรุงปรุงนะจะปรุงลาบไก่ อีสานมันจะเป็นจะได้เนาะวันนี้ปปูเป็นใจฝีมือตัวเองนะเจ้า ไม่อยากก็จะ รอกินอย่างเดียว ข้าวคั่วพริกป่นเกลือ ต้นหอม อะไรอีกอะ
หืม
ไก่ที่รวนแล้วใช่ไหมน้ำปลา
ผงนัวผงชูรส
อ้าว อ้าว
มีใส่หอมแดงจังหน่อย
อ้าวข้าวคั่วหัวปลา
แห้งนะครับมัน ใส่ผงนัวจังหน่อย มันจะได้นัวมัน แล้วก็ใส่น้ำปลา ไปใส่หลายมันสิเข้ม ใส่สักช้อน ช้อนเดียวใส่เทื่อเดียวบ่ได้ใส่หลายเทื่อ แล้วก็ใส่หมักพริก เขาเอิ้นหมักเผ็ด ช้อนหนึ่ง รสจัดเนี่ยจังหน่อย ข้าวคั่ว คนแถวภาคเหนือเขาเจ้าบ่ค่อยนิยมใส่ข้าวคั่วเท่าไหร่
เจ้าเนาะ ป้าปูลองชิมดูว่ามันแซ่บบ่ มันแซ่บบ่ มาชิมหน่อยดิมาชิมหน่อยดิ มาชิมหน่อยมาชิมหน่อย
เผ็ดได้ที่แล้ว
มาชิมหน่อย อืม
สุดท้ายคือต้นหอมครับ อันนี้มือหยุมใส่ มือสะอาดแล้ว เอา อย่าคิดว่าบ่
ไม่ใส่หมดเหรอ
อันนั้นเอาไว้ใช้ต้มไว้ใช้ต้มจังหน่อย
ออก นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้เนาะ ไก่เป็นเป็นแบบนี้นะเจ้าเนาะบ่เหมือนลาบไก่ทางเหนือเฮานะเจ้า ลาบไก่อีสานเนาะ ไปเฮาไปแซ่บๆกันเถอะ นี่คือลาบไก่ฝีมือป้าปูนะเจ้า ในรอบ สิบปียี่สิบปีที่อยู่ด้วยกันเนาะ วันนี้เป็นทำลาบไก่ให้แม่ย่ากินนะเจ้าสูตรของใครก็ของมันเนาะเป็นลาบแบบอีสาน สูตรพ่อปู่ ผักเป็นก็มีผักเก็บแถวในสวนนี่นะเจ้า